พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
วันนี้ก็ <coughs> เป็นวันจักรีนะครับ แล้วก็เป็น เป็นโอกาสของ วันข้าราชการพลเรือน ซึ่งก็เราจะรวมใจข้าราชการไทยเนี่ยมาทำจิตอาสาด้วยกันนะครับ แล้วก็โดยผนวกงานทั้งหมด เอาข้าราชการพลเรือน และก็พี่น้องจิตอาสามาร่วมกันทำกิจกรรมของจิตอาสาในวันนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมตั้งแต่ที่ว่าเราได้รวมพลังและปฏิญาณตนเสร็จก็ออกบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ให้สอดคล้องกับช่วงเทศกาลลดอุบัติเหตุและความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ เอาจิตอาสานั้นมาตีเส้นจราจรนะครับ เป็นเรื่องหลักก็คือโดยเฉพาะทางข้ามหน้าโรงเรียนก็ได้ทำให้ทางม้าลายนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นขาวแดงเส้นขาวเหลือง เพื่อให้ระบบการจราจรในเขตเมืองเขตชุมชนเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันนี้เราได้แรงสนับสนุนจากท่านนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชนะครับ ท่านดรกนกเกียรติชาตินะครับก็ก็เป็นหัวแรงสำคัญ นอกจากนี้แล้วก็ ยังบำเพ็ญประโยชน์ในหน้าวัดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชในการที่ล้างทำความสะอาดก็ได้รับรถน้ำจากของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยคนงานรวมทั้งพลังจิตอาสาเนี่ยมาร่วมใจกันทำความสะอาดให้กับพื้นที่ตรงนี้ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนมาใช้ร่วมกันจำนวนมาก ทั้งมาสักการะนมัสการพระธาตุแล้วก็ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีการทำบุญตักบาตรทุกเช้าวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาช่วยกันดูแลเพื่อรักษาความสะอาดและทำความสะอาดให้กับพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา